เรารู้สึกว่าเราคิดถูกไหมที่มากับโกชนิด
คิดถูก ก็หนูอะเอาจริงนะหนูอะฟังจากที่พวกพี่สอนใช่ปะเรื่องแบบหลายๆอย่างที่แบบทำนู่นทำนี่แล้วหนูก็ไปสอนเด็กเอ่อสอนเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเขายังพูดเลยว่าแบบเสียดายแบบน่าจะมาด้วยกันอะไรเงี้ยเออแบบน่าจะมาด้วยอะไรเงี้ยเออแบบแบบประมาณว่าแล้วเขาก็ถามด้วยนะว่าหาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
อืมอืม อืม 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 อืมเรื่องนี้สำคัญมากก็คือว่ารีวิว agent ที่มาด้วยหน่อยสิ <laughs> กับ Goalchinese เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ร้อยเลยค่ะอันเนี้ย
นี่เต็ม Goalchinese นะฮะ
เออให้ร้อยเลยนะคะ
เออให้ร้อยเลย
จริง
ทำไม
ดูแลดีมากดูแลดี
เกินเบอร์
เกินเบอร์เกินมาก
อืม <laughs>
ไม่ใช่ก็คือก็จริงๆก็ดูแลดีนะดูแลดีตั้งแต่ก่อนสมัคร
จริงๆก็ดูแลดีนะดูคำพูดดิ
<laughs> เอาใหม่ ไม่บอกว่าพี่พี่เจน
นี่วันนี้วันสุดท้ายเมื่อกี้นี้ไปช่วยทำอะไรมานะ
ช่วยขนของส่งกลับบ้าน
ขนของส่งกลับปะ
ดีพี่เจนซี่ดูแลดีดูดูแลดีจริงๆก็ดูแลดีตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วก็ตอบ
อืมอืมอืม อืม
ตอบเร็ว แล้วก็แบบคือเหมือนถามอะไรไปก็ตอบ
อืม อืม
แบบค่อนข้างเคลียร์อะไรเงี้ย
อืม
เออไม่ไม่งงแล้วก็แบบ คือถามอันนี้แล้วก็ตอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออโอเคแล้วก็
อืม
ก็ดูแลดีดูแลดีก็ดูแลกับทุกอย่างนะมาถึงก็ดูแลแบบเรื่องจิปาถะเด็กน้อยก็ดูแลแบบ เวลาเรามาเราจะต้อง feel เหมือน เถาเป่าเถาเป่าก็คือคล้ายๆ Shopee
อืม
เออพี่ๆก็สอนว่าต้องใช้ไงก็
อืม
สั่งข้าวไหว้ไม้เหมยถวนก็จะคล้ายๆ Grab ไลน์แมนที่พี่ก็สอนอะไรจริงๆก็สอนหมดนะก็ดูแลดีอ่ะดูดูแลดีมาก
อืม คือมาแล้วไม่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 มีอะไรต้องกังวลเลย
ใช่ไม่มีอะไรต้องกังวลพี่
นี่พี่บังคับพูดไหม
พี่พี่ว่าพี่เอเจนซี่ต้องกังวลกับเด็กมากกว่า
อ๋อพี่กังวลกับเด็กมากกว่า
ดูแลดีดูแลดีนี่
อืม
จริงๆหนูเอาไปรีวิวในทวิตเตอร์ให้แล้วนะ
นี่เหรอ
เออนานละตั้งแต่
เดี๋ยวแอบขอข้อความแคปมาเลยไหมเดี๋ยวแปะตรงนี้ว่ารีวิวจริง
ได้ ได้
เรารู้สึกว่าเรา คิดถูกไหมที่มากับโกชนิด
คิดถูก ก็หนูอะเอาจริงนะหนูอะฟังจากที่พวกพี่สอนใช่ปะเรื่องแบบหลายๆอย่างที่แบบทำนู่นทำนี่แล้วหนูก็ไปสอนเด็กเอ่อสอนเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเขายังพูดเลยว่าแบบเสียดายแบบน่าจะมาด้วยกันอะไรเงี้ยเออแบบน่าจะมาด้วยอะไรเงี้ยเออแบบแบบประมาณว่าแล้วเขาก็ถามด้วยนะว่าหาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตัวคุณเองอะคุณแต่แรกคุณยังไม่เคยเรียนคุณยังไม่ค่อยรู้จักคุณยังไม่รู้จักกับพวกพี่เนาะเพราะว่ามีพี่ที่เนี่ยเขาแนะนำพี่ใหม่ทีนึงแล้วคุณก็
อืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เหมือนคุณพอคุณถามว่าอยากเรียนปุ๊บแล้วพี่ตอบปั๊บคุณก็โอนตังค์เลยตอนนั้นนะ
อืม
เออเขาก็สงสัย
ใจง่ายมาก
<laughs> ไม่เราก็เรา
แต่ว่าตัดสินใจถูก
ไม่คือเราอะพอแล้วพี่เขาแบบแนะนำปุ๊บเราก็เฮ้ยโอเคแล้วพี่เขาตอบเร็วเราก็ชอบหมายถึงว่าเออโอเคอะไรเงี้ยก็โอ้แล้วก็แบบเราก็เราก็มาเพราะแบบเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเสียดายลุงนี้แบบน่าจะรู้จักจะได้แบบ
อืม อืม อืม
รู้สึกสบายใจที่จะมาอะไรเงี้ยเพราะมีบางคนที่มาแล้วก็
อืม
ค่อนข้างลำบากในช่วงแรกแต่ว่าหนูอะไม่ลำบากเลย
อืม อืมอืมอืม
ไปถึงวันที่สองก็คือไปห้างแล้วนะคะไปเจียงชุนละไป
เที่ยว ใช้ตังค์ใช้ตังค์แล้ว
ฉ่ำ มาถึงก็
ต้องบอกก่อนว่าคือความโชคดีคือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของของของเหลียงเองเพราะว่าคืออย่างเหลียงมาเปิดเอเจนซี่ใช่ไหมก็ด้วยความที่เหลียงอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วหลังจากโควิดก็ยังกลับมาเรียนอีกก็เลยค่อนข้างจะคุ้นเคยกับที่นี่ รู้ว่าแบบมันมีขั้นตอน process ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็พื้นที่แถวเนี้ยตรงไหนมีมีมีร้านอะไรถ้าจะถ้าจะทำเรื่องนี้ต้องไปที่ไหนถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ต้องไปหาใครอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างจะคุ้นเคย อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความโชคดีของของเหลียงนะแล้วก็แบบก็น้องก็แบบได้ตามมาพอดีก็ถือว่าโอเคแล้วก็ มี ดวงเจอกัน
เพราะว่าหนูมีปัญหาเรื่องเจ้าไอเนี่ย ใบตรวจสุขภาพอะ
อ๋อตอนแรกไหนเล่าเรื่องปัญหาสิ
ปัญหาก็คือ ก็คือจริงๆมันก็เป็นการมันเป็นการทำงานของราชการไทยที่มันไม่ดีอยู่แล้วล่ะเอาจริงๆได้
ตอนแรกเนี่ย อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เกริ่นคือตอนแรกอ่ะใครที่จะมาเรียนที่จีนอ่ะก็จะต้องตรวจสุขภาพทุกคนก่อนที่จะมาใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ต้องเอาผลนั้นนะยื่นด้วยแต่ทีเนี้ยน้องเขาไปตรวจที่บอกชื่อได้ไหม
ตรวจที่
ตรวจตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่งแล้วกันแล้วเขาออกเป็นภาษาไทยให้ถูกป่ะ
ที่ มันเป็นความการทำงานของราชการที่มันไม่ดีนั่นแหละก็คืออันนี้ก็พูดตรงว่าต่างชาติเขาอ่านชื่อภาษาไทยไม่ออกหรอกค่ะมันต้องอ่านภาษาอังกฤษเนาะ
อืม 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 อืมใจเย็นใจเย็น <laughs> แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ ก็พี่เจนซี่ก็ต้องไปแบบ
แล้วเขาก็ส่งมาแล้วส่งมาแล้วมันใช้ไม่ได้
สุดท้ายส่งมาก็ใช้ไม่ได้ก็โดน
เออ
reject กลับไปใช่ไหมที่บอกกันแล้วก็เลยต้องพี่พี่เจนซี่
อ่า จริงๆแล้วต้องตรวจใหม่
พี่พี่ที่ไทยก็เลยช่วยบิวก็คือไปคุยโทรไปคุยกับหมอไง
อืม อืม
เออแล้วก็แบบก็นานมากนะกว่าจะคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ก็มีพี่แอดมินก็ช่วยโทรไปคุยกับทางนู้นให้ให้เขาออกใบให้ใหม่
จริงๆอ่ะพี่แอดมินอะช่วยพี่อีกคนหนึ่งที่มากับไม่ได้มากับเราเลยนะ
อ๋อไม่ช่วยคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่เอเจนซี่เราด้วย
คือเหมือนประมาณว่าเขาช่วยหนูใช่ไหมแล้วหนูก็รู้ว่าเขามาที่เดียวกับหางโจวเพราะว่าเราตรวจเรานั่งข้างกันตอนตรวจแต่ว่าเขามากับคนละเอเจนซี่ถูกปะแล้วหนูก็เห็นว่าเขาว่าโดนพูดว่าให้ไปตรวจใหม่ไงแล้วหนูก็เลยหันพูดว่าเดี๋ยวแบบ
อ๋อ อ่า อืมอืมอืม อืม อืมอืม
มันน่าจะแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราก็สงสารเพราะว่าตรวจใหม่อ่ะเขาไล่ไปเอกชนอ่ะเจ็ดพันหกพันเลยนะแพงอยู่นะ
อืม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  สี่ห้าพัน
เอาเหรอเออเขาโดนเขาโดนหกพัน
สี่ห้าพันสี่ห้าพัน ฮะ
เออไม่รู้ที่ไหนเออก็เลยแบบโอเคอะไรเงี้ยพ่อก็ชอบพ่อเป็น
โอ้แสดงว่าอืม
เอฟซี
อืม
อะเดี๋ยวให้พ่อไปกดไลค์เพจด้วย
โอเคครับขอบคุณมาก
ปกติพ่อดูแต่เพจฟุตบอล นี่ไงหนูเคยรีวิวให้
<laughs> นี่นะเรามีหลักฐานมารีวิว
แต่ว่าแบบ เดี๋ยวคนรู้ทวิตเตอร์หนูคืออะไรหนูขอ
ไม่เดี๋ยวปิดให้ไง
เนี่ยหนูขอไป
อ่าครอบได้
นี่ไงเคยมี
นี่ไงรีวิวนะฮะ Goalchinese
มีคนทักมาถามอยู่นะ
ทุกคน search ได้เลยนะฮะ G O A L C H I N E S E นะฮะ Goalchinese
ตุยตุย
แล้วก็ทักไป แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากจะเรียนต่อจีนเนาะเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ เพราะว่าถ้าติดต่อมาทางไลน์เนี่ย พี่ๆก็จะพี่ๆแอดมินก็จะดูแลได้สะดวกกว่าเนาะก็จะตอบส่งเอกสารให้คำแนะนำต่างๆ ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถถามพี่แอดมินได้เลยเนาะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ข้างล่างตรงนี้ โอเค ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของน้องคูณละ วันนี้ก็จะส่งน้องคูณกลับประเทศไทยนะฮะ กลับกรุงเทพมหานครกลับไปเรียนไม่เป็นไรดีแล้วก็จะได้กลับไปเรียนโทอีกใบหนึ่ง โอเค ก็อยากให้ทุกคนส่งด้วยก็บ๊ายบายน้องคูณนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ รีวิวหังโจวบ๊ายบายครับทุกคน